วิธีการเฮ็ดปอกทอช่างวัดพาทำอ่า แง่เสาแง่ทอนะครับนี่เด้อสร้างวัดเพิ่นแง่ทอเด้อเนี่ย ช่างวัดพาทำ เฮ็ดปอกทอขาย ขายดิบขายดี จนบ่มีขาย ฟ้าวแง่ พวกน่ะเฮ็ดปอกทอนี่ปอกทอใหญ่เด้นี่ ปอกใหญ่ ผสมปูนทดสอบหนึ่ง อ่า ใส่สิบห้าหินสิบห้าคุ ปูนสอบหนึ่งผสมมาแล้วก็เอามาเทใส่แบบนะครับ สร้างวัดเพิ่นก็แง่บาดนี้นะ สร้างวัดพาทำมื้อนี้สร้างวัดพาเฮ็ด เฮ็ดปอกทอถ้าเฮาบ่แง่มันก็บ่เรียบ ครับเทใส่เต็มใส่เหล็กไปพร้อมนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ วิธีการเพิ่นแง่แล้วเพิ่นก็ใส่เหล็กนะครับใส่เหล็กใส่ปอกทอ เนี่ย
ใช่แล้วนวล
อันนี้สร้างโป้ครับเป็นผู้เทนะครับเด้อผู้เทให้ สร้างโป้ ผสมปูนมาแล้วก็มาเทนะครับ
สร้างโปน้ำลวงฉายาละ
เอ่อ ตอนเด็กก็ลากเฮ็ดนะครับเทเทใส่ลักษณะนี้นะครับ อ่านี่ครับ
โปน้ำลวง
สร้างโป้นะครับสร้างโป้ได้นี่อ่า วิธีการเฮ็ดปอกทอขายนะครับ อืม โคตรนะโอ้น้ำมันหลายนะครับเพิ่นเฮ็ดให้ปอกทอมันลื่นดีนะครับเพิ่นเลยใส่น้ำหลาย อ่า คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ